ก็ ตอนแรกคือเป็นคนอ่านหนังสือภาษาอังกฤษ เพราะว่าตัวเองอะค่ะแบบไม่ได้ไม่ได้ภาษาอังกฤษเพราะก็พยายามหาหนังสือสักเล่มหนึ่งที่มันแบบแมทเหมาะกับตัวเอง ซึ่งทำให้สามารถชนะพูดภาษาอังกฤษได้ วันนั้นเผอิญว่าแบบ มีอบรมเขามาตั้งบูธหนังสือก็เลยไปหยิบ หยิบอ่านเจอมาเรื่อยๆอ่ะอ่ะเอาเล่มนี้อีกสักคนเผื่อมันจะแบบ แล้วแบบดูแค่แบบรูปเล่มเออน่ารักตัวหนังสืออ่านง่ายดูอะไรดูแบบโอเคอะไรเงี้ยก็เลยเอามาอ่าน ก็เอามาอ่านใน อ่านในที่ประชุมอะก็อ่านดูแก้แบบแก้ง่วง อืมก็ดูท่าทางมันแบบ มันน่าก็โอเคนะอะไรเงี้ยก็ดูแต่เราก็คงตอนนั้นตั้งก็ดูว่าอืม มันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยเพราะว่าเรามันก็คงจะเป็นเฉพาะพ่อแม่ที่พูดภาษาอังกฤษได้ดีอะค่ะถึงจะทำได้แต่เราแบบ แบบไม่ได้ไม่ได้เลยแล้วก็เปิดดูแบบเออเราเออแต่ก็ลองทำตามเขาทีละคือเราเอามาทำตามทีละแบบ ทีละทีละคำแล้วก็ คือตอนนั้นเพิ่งกลับไปดูนะคะคือแบบคิดว่าตอนนั้นอะแค่ศัพท์ในเล่มเล่มเหลืองเล่มแรกถ้าทำได้ก็แบบโอ้ยสุดยอดแล้วเราพระเจ้าแค่คำว่า อ่า where have you been นะคะ ที่ที่ในหนังสือของพี่บิ๊กอะฝนท่องเป็นสิบรอบแต่ฝนก็จำไม่ได้ก็แต่แบบก็พยายามทำไปเอาที in out แนะนำยังไงก็ก็ทำซื้ออะไรมาทำอ่ะ in out ก็ทำกับลูกเล่นๆไปจนแบบ อยู่อยู่ๆมาแบบเออเขาแบบที่แบบมีแรงบันดาลใจคืออยู่เฉยลูกละเมอเป็นแบบ ละเมอเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยโอ้โหสุดยอดแล้วมีกำลังใจลูกแค่ละเมอว่า no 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 แค่นี้ก็แบบโอ้ มันมันอยู่ใน inner แล้วอะโอ้สุดยอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบไม่เคยเชื่อว่าแบบ คนเขียนเล่มไหนแบบใครจะทำให้ฉันพูดภาษาอังกฤษ มันแบบมัน Amazing มากที่แบบทำให้คนทั่วไปแบบคือมันหนังสือบางเล่มมันจะแบบเหมือนทฤษฎีนู่นนี่นั่นอันนี้แบบไม่ลงสู่ปฏิบัติไม่สามารถเอาไปเลียนแบบหรือไปทำตามให้มันเป็นไปได้จริงซึ่งแบบพอทำได้คือตอนแรกไม่รู้จักพี่บิ๊กไม่รู้จักใครคือแค่ติดตามไม่เคยสมัครเว็บไซต์อยู่เงียบๆคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะแบบเฮ้ยอยากไปขอบคุณคนเขียนคนนี้มากเลยเนี่ยคุณคนเนี้ยเราจะติดต่อได้ไงโอ้แต่แบบ ไม่ได้อะไรเงี้ยเขาคงยุ่งอะไรเงี้ยตอนแรกนะแบบคือยุ่งเขาคงยุ่งเขาคงไม่มาสนใจอะไรเรื่องราวเล็กๆของเราแบบเราแบบเฮ้ยแต่เรารู้สึกชอบเขามากเลยอะไรเงี้ยค่ะคือเหมือนเป็นแบบ ติดตามติดตามแบบโอ้ลูกเขาเก่งมากเลยคือติดตามคลิปดูดูน้องเพื่อนๆตลอดว่าแบบเออไม่น่าเชื่อว่าวันหนึ่งเราจะสามารถแบบเออทำตามหนังสือเล่มนี้ได้อะค่ะแบบแล้วมันทำได้กันทุกคนไม่คือแบบไม่เกี่ยวกับว่าไม่เกี่ยวกับว่าคุณจะได้ภาษาอังกฤษมากน้อยแค่ไหนแค่ขอให้คุณเดินตามหนังสือเล่มนั้นทีละก้าวทีละก้าวอย่างไปช้าๆค่ะเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนเพราะว่าตัวเองเริ่มจากแบบไม่ได้เลยก็ยังได้อะไรเงี้ยค่ะเริ่มรู้จักหนังสือตอนลูกอายุแปดเดือนแต่ก็คือนั่นหมายถึงว่าแม่เริ่ม ก็คุยเอามากลับมาก็พูดกับลูกไป ก็แบบผิดผิดสัก คือเอาตามของพี่บิ๊กมาดูค่ะคือถ้ามันมีร้อยคำฝนก็ผิดสักแปดสิบคำ คือผิดแปดสิบคำทุกอย่างแบบมีน้อยมากที่ที่ถูกที่ถูกตามหลักจริงๆอะค่ะน้อยมาก แต่ก็แบบเออพอกลับไปดูเฮ้ย มันก็ไม่ได้เยอะนะในคำศัพท์นั้นอะอะไรเงี้ยเรากับพูมันมันผ่านมาอะแปดเดือนจนถึงตอนนี้น้องปิ่นสิบ อ่าสี่ขวบสิบเดือนละก็แบบเฮ้ยมันเวลามันผ่านไปเร็วค่ะคือมันเหมือน มันมันมีผลตอบรับจากลูกอะค่ะทำให้เรามีแรงทำไปเรื่อยๆไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อยมันอะไรมันแบบมันสนุกในการทำไปเรื่อยๆมันแบบก็เลยไปเรื่อยๆแล้วก็แบบเฮ้ยวิธีการเนี้ยมัน วิธีการเนี้ย แนวคิดสองภาษาค่ะมันทำให้ คุณอยากเรียนสิบภาษาคุณก็สามารถทำได้โดยทำตามแบบเนี้ยที่ที่พี่เขาพี่ตั้งไว้ค่ะคือหนึ่งจากความรู้สึกเอามาพูดไม่ใช่เอามาเป็นสองชั้นก็คือเห็นก็พูดเลยแต่ว่ามันก็ต้องไปดูเสียงว่าเฮ้ย phonics ของมันเหมือนภาษาอังกฤษก็ต้อง phonics แล้วก็ภาษาจีนก็ต้องพินยีนถ้าเกิดภาษาอื่นถ้าอยากรู้ก็ต้อง มันก็จะต้องมีอะไรที่เป็นตัวกำกับเสียงเป็น เป็นหลักของภาษาเขาเชื่อว่าถ้าตัวเองมีแรงพอนะคะถ้าแบบ ตามแนวเนี้ยสิบภาษาก็พูดได้ค่ะไม่ไม่ยากไม่ยากแค่ขอแค่ให้เริ่มทำและทำให้มันจริงก็รู้สึก เฮ้ยมันมันได้อะค่ะแบบแค่ว่าตอนนั้นก็คุยว่า water ลูกแค่เขาบอกว่า water นี่เราก็แบบได้ละเราก็แบบรู้สึกแบบเออมันก็ได้มันคือมันได้อย่างที่พี่บอกคือได้ระบบ ภาษาสองภาษาไม่ใช่สองภาษาสองชั้นนะคะแต่ว่า คือยังเผอิญก็คือเป็นคน คือยังรายละเอียดยังไม่ได้คือรายละเอียดในแบบว่าเออว่าพูดผิดพูดถูกซึ่ง ซึ่งเกิดจากได้สองภาษาแล้วแบบ พูดผิดพูดถูกอะมามาแก้ได้ง่ายอย่างที่พี่บอกคือเฮ้ยมันแก้ได้ไม่ใช่แบบมันแก้ไม่ได้ เริ่มดีกว่าไม่ได้เริ่ม ได้ระบบดีกว่า รายละเอียดผิดค่อยมาแก้รายละเอียดทีละเล็กทีละน้อยไปมันดีกว่าที่จะไม่เริ่มอะค่ะ